สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ พวกัเราวีล่าทีวีเนาะ
บ เทรน วันนี้ไม่ training ใช่ไหมครับวันนี้วิลาเทวีครับผม
วีล่าทีวีวีล่าทีวีใช่น่าจะเป็นเหมือนแกะกล่องรีวิวใช่วันนี้ครูโบไม่อยู่กับพวกเรานะมีเราแค่สองคน
เราก็เลยจะมาแกะกล่องรีวิวของ
ใช่ใช่ ในกล่องเนาะว่ากล่องวันนี้มีอะไรแล้วก็เราสามารถเอาไปใช้ในการฝึกซ้อมอะไรได้ยังไงบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลย
แทนเนาะ ใช่ ทาดา
ดา
โอเคมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรา มาแกะกล่องในนี้กันดีกว่าว่าทางโยคะโอมส่งอะไรมาให้
อย่างแรกนะครับเป็น mat โยคะหนึ่งอัน
อันนี้เป็น mat อันนี้ น่าจะเป็นรุ่นโปรไลท์นะแต่สีสวยมากอันนี้แฮมเคยใช้อยู่อันนี้แฮมเคยใช้อยู่
โอเค สีสวยสีสวยสีสวยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอันที่สอง
อ๋อ ทางโยคะโอมไม่ได้ส่งมาแค่เสื่อโยคะนะครับน่าจะมี
มี strap โยคะนะครับ
แบบ อันนี้แฮมน่าจะใช้ไม่เป็นแต่เคยเห็นอยู่มันน่าจะไว้ช่วยเหมือนเข้าท่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดูให้ดูนะนี่ชั้นไหน
บนนิดนึง
นี่แล้วก็อันนี้เป็นตัวรายละเอียดนะครับ
เขาจะมีทั้งหมด3ไซส์นะครับ S M L ฉะนั้นก็อาจจะต้องไปศึกษา
ลองไป วัดนิดนึงเนาะ
ก่อนที่จะสั่งเนาะ
ใช่ใช่มีไซส์ S M L
อันต่อไปเป็นปุ๊บ โยคะบล็อกนะครับ
โยคะบล็อกนะครับ
สีสวย
นี่โยคะบล็อก
น้ำเงิน
เนาะ
กับเทา
อันนี้ในหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าโยคะบล็อกในแต่ละหลายแบรนด์อ่ะมันต่างกันยังไงอย่างตัวนนท์เองก็อย่างตัวแฮมฝึกซ้อมมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วอย่างอันเนี้ยอ่ะนนท์ลองจับดูแล้วลองพูดถึง feeling
ยัง feeling จะแข็งแข็งแต่ก็ยังมีความนุ่มเบาๆนิดๆ
ใช่ อันเนี้ยมันเป็น key สำคัญเหมือนกันนะนนท์เพราะว่าเวลานนท์ซ้อมอ่ะอย่างเช่นถ้านนท์นอนราบลงไปกับพื้นอ่ะแล้วเอาบล็อกมาช่วย support หลังอ่ะถ้ามันแข็งไปอ่ะ นนท์จะเจ็บหลัง
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เรามาดู mat บ้างดีกว่าครับ
เดี๋ยวเรามาแกะ mat กันเลยดีกว่า
แกะของจริงแล้วเนี่ย
อัน นี้ที่มาจากในกล่องแต่เหมือนที่ส่งมาจะมีส่งหลายรุ่นมาเพิ่มอีกนะครับคือจริงๆนี่เดี๋ยวผมหยิบมาให้ อันนี้ที่อยู่ในกล่องนี้นะแล้วก็มีรุ่นนี้
นี่ในกล่อง รุ่นนี้
ที่ส่งมาพร้อมกันเลยแล้วก็มีรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละรุ่นกันดีกว่า
มันเป็น เหมือนสองรุ่นนี้จะเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกันนะ
ใช่
อ๋ออันนี้สองรุ่นนี้จะต่างกันที่ความหนา4มิลกับ 5มิลเดี๋ยวเราลองแกะมาให้ดูดีกว่าส่วนตัวนี้นนท์เคยใช้
อ๋อ
mat มาเยอะหรือยัง
ไม่ค่อยเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นมาได้แค่ประมาณ 3-4 เดือนเนาะฉะนั้นรุ่นนี้ครับรุ่น Eco จะไม่ยังไม่เคยใช้แล้วก็รุ่น Pro Light น่าจะเคยใช้ครั้งสองครั้ง
เนี่ยมันจะหนึบเหมือนพวก เสื่อโยคะที่เป็น Open Cell อะ Open Cell ที่เป็นเสื่อดูดเหงื่ออันนี้นนท์รู้จักเสื่อโยคะที่เป็น Open Cell Closed Cell ยัง
ไม่รู้จัก
คือเดี๋ยวขอเล่าก่อนจริงๆเสื่อโยคะเกือบเสื่อโยคะเกือบทั้งหมดนะครับมันจะมีทั้ง Open Cell กับ Closed Cell Open Cell คือดูดเหงื่อเช่นจะเป็น เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับตะกี้มีรถ
รถกับลูกชิ้น
ลูกชิ้น
รถลูกชิ้นขับผ่านนะครับรู้สึกหิวเลยโอเคมีอีก
หิวเลย
mat หนึ่งนะครับของ
Manduka
Manduka นะครับอันนี้รุ่นนี้คืออะไรครับ
จะเป็น รุ่น Pro Mat
อืมโปรแมทโอ้
คือเมื่อก่อนรุ่นเนี้ยมันจะเป็นเสื่อที่ค่อนข้างหนานะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยคือเมื่อก่อนจะเป็นเสื่อที่ทุกคนเรียกว่า
หนามากหนา
Black Mat เพราะว่าทำผลิตมาแต่สีดำ
ทำไมถึงเป็นแบ็ค อ๋อ
ใช่แต่ว่าหลังๆที่มีเปลี่ยนชื่อเพราะว่าทำสีสันออกมานี่เป็นสีฟ้าสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าความต่างก็คือรุ่นเนี้ยจะค่อนข้างหนา
สวยสวยสวย หนามากอ่ะเดี๋ยวให้ดูความหนานะ
ใช่ นี่ดูความหนาเห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมหนาอยู่นะ
รุ่นนี้นะครับน่าจะเคยถ้าใครตามคลิปคูโบจะมีที่แฮมเคยพูดว่าแบบเสื่อรุ่นไหนเป็น
น่าจะนุ่มอยู่นะ
favorite ของแฮม
อือฮึ
นะรุ่นนี้แหละก็คือรุ่น
รุ่นนี้เหรอ
Pro Mat
ทำไมแฮมถึงชอบรุ่นนี้
มันค่อนข้างหนาแล้วก็มัน support ข้อมือแฮมพอแล้วก็ตอนนี้แฮมมีฝึก
อ๋อ
handstand มีฝึกอะไรที่เป็น jump ที่ค่อนข้างสูงแล้วเวลาแฮมลงมา
อืม
landing ลงมานะครับมันจะ เจ็บถ้าเสื่อหนาไม่พอแต่
อื
Black Mat แต่ตัว
ม
Pro Mat ตัวเนี้ยนะครับมันรองรับน้ำหนักแฮมไหวเพราะว่าตัวนี้น่าจะ6มิลเลย
6 มิล
น่าจะหนาที่สุด
แต่หนาอยู่แล้วก็
หนาที่สุดแล้วหนาที่สุดแล้ว
รู้สึกนุ่มดีนะครับ
เพราะว่าอย่าง Pro Light นะครับอ๋อนี่เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย
รู้สึก นุ่ม
Pro Light ความ จะห่างกันด้วย
ใช่ขนาดก็ต่างกันด้วยนะครับอืม
เนาะ ขนาดจะห่างกันด้วยนะครับก็ได้หลายๆคนแต่จริงๆความต่างหลักๆเลย โคตรเบา อันเนี้ยเบามาก
อ๋ออันนี้หนักจริง
อันเนี้ยไม่สามารถส่วนตัวแฮมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะไม่สามารถพกพาไปได้แต่ถ้า Pro Light อ่ะเวลาแฮมไปข้างนอกเวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลาไปเอาไปยิมอย่างเงี้ย
อืม ตัวนี้น่าจะดีกว่า
ใช่เพราะว่ามันพกได้แต่ตัวเนี้ยพูดตรงๆ
อันนี้หนักหนักจริง
พกไม่ได้ <laughs> หนักหนักห่างกันเป็นโลเลยนะครับ
อันนี้น่าจะสัก3 โลได้
ใช่แล้วก็เนี้ยส่วนมากหลายๆคนจะรู้จัก2รุ่นนี้อยู่แล้วเนาะแต่นี้ทางโยคะโอมนะครับส่งมาอีก2ตัว
อืม อ่ะไหนเอามาดูสิครับ
นนเคยแต่2รุ่นนี้แฮมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนน
สองรุ่นนี้ไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนน
นี่เสื่อโยคะมันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สองรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นใหม่ดีกว่ามีขายอยู่แล้วแต่แฮมไม่เคยใช้ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะ
อ๋อ อันนี้ไม่เคยอันนี้ผมไม่เคยเห็น
ใช่เดี๋ยวนนลองจับเนื้อสัมผัสดูเพราะนี่แฮมก็ไม่เคยจับเหมือนกัน
อ่า รุ่นนี้รุ่น Eco รุ่น
Eco
Eco รุ่น Eco จะรู้สึกหนึบกว่ารู้สึกแบบติดมือมากกว่า
เหมือนรุ่นนี้จะเป็น4มิลนะครับนี่เดี๋ยวผมเช็คนี่รุ่นนี้จะเป็น4มิลนะแต่ส่วนตัวเนี้ย จะเป็น5มิลนะเห็นไหมเอ่ยนี่ความหนาจะต่างกันคือหลายๆคนน่ะนนอาจจะยังไม่รู้นะว่า6มิล4มิล5มิลอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแค่มิลเดียวอ่ะความรู้สึกในการซ้อมอ่ะมันต่าง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันต่างใช่คือ
จริงเหรอ
มันต้องไปลองหลายๆหลายๆเสื่อโยคะเราต้องไปลองใช้ดูว่าแบบเราชอบแบบไหน เพราะว่าอย่างนนท์อันนี้เหมือนแฮมเพิ่งรู้จักนนท์มาก็คือนนท์ซ้อมมาประมาณ 2-3 เดือน
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือ
มือใหม่เป็นมือใหม่
ส่วนตัวแฮมแฮมลอง mat มาเกือบประมาณแบบ 4-5 แบรนด์
อือหือ
หลายแบรนด์เลยอะแล้วก็มีเสื่อโยคะที่บ้านอยู่ที่ประมาณ6 6 6 6 ผืน
ต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คือมันหงุดบางครั้งมันมีความหงุดหงิดเยอะตรงที่แบบ อันนี้ก็เอาบางไป อันนี้ก็หนาไป อันนี้ก็ลื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบอยากมาลอง
หลายๆแบบหลายๆแบรนด์ใช่ไหม
เดี๋ยว ลองหาอันที่แบบ match กับตัวเองมากที่สุด ใช่ แต่ว่าส่วน 2 รุ่นนี้ส่วนตัวแฮมความรู้สึกนะครับ จะคล้ายๆคล้ายๆเสื่อ open cell เลย ที่ดูดเหงื่อ แต่เหมือน 2 รุ่นนี้จะเป็น closed cell ก็คือหนึบด้วยแล้วก็
อ๋อ ไม่ดูด
ไม่ดูดเหงื่อ อายุการใช้งานน่า จะสูงมากๆเหมือนกันนะครับ
น่าจะสูงกว่าแต่ว่ารุ่น Prolight ครับเขาเคลมว่าอันเนี้ย lifetime guarantee ก็คือ
ใช่ถูกต้องเก่งมาก <laughs> ใช่ใช่
อายุการใช้งานก็คือตลอด ใช่มีปัญหาก็สามารถเคลมได้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเหมือน 2 รุ่นนี้นะครับ จะไม่ได้รับประกันเนาะแต่แฮมว่าน่าจะอยู่กับเราไปได้นานเหมือนกัน
อืม ใช่
นะ แต่ว่า 2 รุ่นเนี้ยเหมือนมีคนเคยพูดมาว่าวางไว้ตรงเนี้ยเป็น10 10 ปีอะ
ก็ยังใหม่อยู่
ก็ยังใหม่อยู่ใช่
ใช่ไหม
เนี่ย โดยเฉพาะรุ่น Black Mat
แบ็คแมท
นะ จะเห็นแบบเป็นเสื่อในตำนาน
เสื้อในตำนานของแบรนด์ Manduka นะครับ
หิวอีกแล้ว โอเค นั่นนี้ก็เป็น4รุ่นเนาะ4 รุ่นก็มี
อืม
Pro Mat Pro Mat 6 มิล
ผมแม็ก
แล้วก็เป็น Pro Light 4 มิล
โปรไลท์
น่าจะ 4.5 นะครับ แล้วก็จะมี Eco 4 มิล
อีโคแมท
แล้วก็ Eco 5 มิล
5 มิลนะครับ
นะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 6,000
6,000 5,000 ถึง 6,000 แถวๆเนี้ยเนาะ
6,000 ต้นๆ
ใช่ แล้วก็ส่วน 3 รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ที่แถวๆ 4,000 ถึง 5,000 แถวๆนี้กลางๆ
แต่ว่าแมทโยคะ
กลางๆ ราคาสูงใช่ไหม
สูงมาก
ส่วนตัวแฮมจะพูดเรื่องนึงนะครับว่า mat ที่ราคาสูง เพราะว่า 1 มันช่วย support ร่างกายเราในการซ้อม
อืม
แล้วยิ่งเป็นรุ่นพวกนี้รุ่น closed cell อะครับ มันทำให้เราซื้อผืนหนึ่งอะมันอยู่กับเรา 5 ปี 6 ปี เผลอๆอย่างเงี้ย 10 ปี
10 ปี
เข้าใจป่ะแบบ 5,000 6,000 10 ปี ผมรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ได้สิ่งที่แพงเลยแลกกับการที่เราซ้อม แล้วเราสามารถ safety ร่างกายได้
อ่า
นะ
โอเค ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะลองใช้แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบนะว่าแต่ละแบบแต่ละรุ่นนะฮะมีความต่างยังไงบ้างแล้วก็เราชอบแบบไหน
อืม
เนาะเดี๋ยว
ใช่
คลิปหน้าเราจะมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับโอเคแล้วถ้าเกิดคนที่เขาดูเขาสนใจอยากไปซื้อสามารถซื้อทางไหนได้บ้าง
โยคะโอมเลยเพราะว่าโยคะโอมเป็นที่เดียวนะครับที่นำเสื่อ
โยคะโอมอันนี้นี่ โยคะโอมอันนี้
Manduka นะครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับโยคะโอม
ใช่
ตึ้ง
เป็นที่เดียวที่นำเสื่อ ยี่ห้อ Manduka มาขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
เข้ามาขายในไทยอ่า
นะก็ยังไงเสื่อเนี่ยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ที่หน้าร้านเขาแต่ว่าสำหรับใครที่อยากซื้อออนไลน์นะครับทางโยคะโอมส่งโค้ดมาให้พวกเรานะครับใครที่เป็นแฟนเพจวีล่านะครับสามารถนำโค้ดนี้ไปใช้ได้โค้ดคืออะไรครับนนท์
วีร่า10ครับ VIIRA 10 วีร่า10
นั่น เดี๋ยวยังไงเรา
ทิ้งโค้ดไว้ใต้
ลบ
description นะครับก็อีกทีนึงอันนี้
อีกทีนึงนะครับ
exclusive สำหรับแฟนเพจของ Viira Training เลยนะครับผมยังไงก็ ถ้าใครที่กำลังมองหาเสื่อโยคะดีๆก็ Manduka เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ก็น่าสนใจนะครับมีให้เลือกหลายแบบ
แล้วสามารถไปลองได้ที่ช็อปด้วย
ใช่ ที่สำคัญสีสวยครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวแฮมจะไปลองใช้ทั้ง strap เนาะจะมีทั้ง strap ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีบล็อกโยคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองเสื่อ Eco แล้วก็ลองแฮมจะไปลองเสื่อ Eco ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้นนท์ใช้ Pro Mat กับ Pro Light
แล้วก็โอไล
นะครับลองไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเสื่ออันไหนเป็นเสื่อ favorite ใหม่ของนนท์เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะโอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าครับ
ได้ บ๊ายบาย